ไป
เอา น้าสมพงษ์สวัสดีครับ
เอากวิน
อัน น่าสิว่าคนงานเห็นงานบ่ครับนี่
ก็เฮ็ดประจำซุมื้อนั่นล่ะ
อ๋อ
แล้วนี่สิไปไสนี่
ผมเอาเดโมไปส่งคู่เพลงครับ
ไปไปไปหีฟ้าไป
ครับน้า
เดี๋ยวสิบ่ทัน
นะครับจับหอกันเด้อขับรถดีนะลุงนะ
คือกันขับรถดีๆระวังเด้อล่ะ
ไปเด้อลุง
ไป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  มีหน้าบ่ลูกว่าจังไดลูก
ฮัลโหลจ้ะพ่อเฮ็ดงานอยู่แม่นบ่มีหน้ากำลังจะไปหาพ่ออยู่กรุงเทพแล้วจ้า
จ้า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 แล้วก็เดินทางดีๆเด้อลูกเด้อ แล้วฝ้าวมาพ่ออยู่กรุงเทพเด้อล่ะ
จ้ะพ่อพ่อไม่ต้องเป็นห่วงเด้อมีนาเคยไปหลายเทื่อแล้ว
จ้า
มาแม่ ไป ไป
เอา ขึ้นกันเบิดแล้วแม่นบ่ ไป
ป้านมีนะพอแล้วพอแล้วเสี่ยวไปยังหลายแท้ลูกซ้ำนี่มันก็กินได้หลายมื้อแล้วนะนะ
เอาไปหลายๆนี่แหละแม่มีแต่แนวแซ่บๆที่พ่อมัก คันเป็นกับข้าวที่แม่เฮ็ดนี่ พอแหงมีแหงเฮ็ดงานสิได้เอาเงินมาใส่หนี้รถให้มันเบิดๆพอสิได้เมื่อบ้านมาอยู่นำกัน
โอ้ย เป็นย้อนพ่อเจ้าหันละไปออกรถใหม่จังได้เป็นหนี้เป็นสินจังซี่เบิ่งดูบัดนี้ต้องหาเงินส่งงวดรถจากยามใดจังสิเบิดงวด โอ้ยแม่ละนาย
แม่ มีน่าว่านะที่พ่อบ่เมื่อบ้านอะบ่แม่นย้อนจ่ายงวดรถบ่ทันเบิดดอก
เอามันย้อนหยังล่ะมีนะ
แม่ฟังมีนาดีๆเด้อ
อีหยังคือบ่เป็นจะตกใจเด้อีหยัง
แม่จมหลายนี่แหละ
โอ้ยนางนี่
อุ้ยโอ้โห แม่ก็มันอีหลีเนาะ
ว่า โอ้ย
มีนา
เอ้าไอ้แม็ก
มามีนาไอ้ซอย โอ้ยป้าดเอาไปไล่แทนนะดวง
โอ้ยเอาไปหลายๆโลดมันก็จังบ่ได้ซื้อแห้งข้าวสารน่ะอยู่กรุงเทพมันแห้งแพงของกินบ้านเฮาน่ะเอาไปหลายๆไปปั่นกันกินเด้อล่ะ
เอามีนาไปเฮ็ดงานนำบ่
แม่จะอายพอเฮ็ดงานคนเดียวก็ลำบากมีบุญก็เรียนหนังสือมีหน้าสิไปซอยพอเฮ็ดงานหางานมาปิดหนี้รถไว้ๆสิได้เมื่อบ้าน
นะสั่งกันเดียวละ
แม่ ดูแลเจ้าของดีๆเด้อมีหน้าบ่อยู่บ้านน่ะ
เออบ่ต้องเป็นห่วงแม่ดอกลูกหลาคือกันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานน่ะก็ตั้งใจเฮ็ดแล้วก็ดูแลรักษาเจ้าของให้มันดีเด้อ
จ้ะ เอาไป
อ้ายไปเฮ็ดงานก่อนเด้อบัว เก็บเงินได้จักก่อนอ้ายสิฟ้าวกลับมาหา ลูกพ่อไปเฮ็ดงานก่อนเด้อบักหลาเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้ออ้ายดูแลเจ้าของนำ
จ้ะ
บุญเลิศ เอ่ยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก่อนเด้อ เก็บเงินได้หลายๆสิกลับมาหานะ ไปแล้วนะ
เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟเมืองไม่ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งรัก